สวัสดีค่ะคุณผู้ชมนุกจากไฮคูลนะคะ วันนี้เรายืนกันอยู่ที่จังหวัดชลบุรีค่ะ มีลูกค้าถามว่าในจังหวัดชลบุรีนั้น มีตัวแทนจำหน่ายอย่างเป็นทางการ แล้วก็มีร้านติดฟิล์มอย่างมาตรฐานหรือเปล่า เพราะลูกค้าสนใจที่จะมาติดตั้งฟิล์มกรองแสงไฮคูลและซูเปอร์ไฮคูลค่ะ ตอนนี้เราจะเข้าไปดูว่าที่นี่คือที่ไหน เอาละค่ะคุณผู้ชมตอนนี้นะคะนุกยืนอยู่ที่ร้านธรรมพุทธรักษานะคะ ซึ่งเป็นร้านตัวแทนจำหน่ายอย่างเป็นทางการของไฮคูลค่ะ ที่นี่อยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดชลบุรีนะคะ นอกจากตัวฟิล์มกรองแสงของทางไฮคูลแล้ว ที่นี่ยังมีฟิล์ม wrap รถเอเวอรี่ซึ่งทางไฮคูลกำลังทำอยู่นะคะ เดี๋ยวเรามาคุยกับเขาดีกว่าค่ะว่า นอกจากบริการต่างๆ และห้องติดฟิล์มบรรยากาศดีๆแบบด้านหลังนี้ เขายังมีอะไร support ผู้ชมอยู่ เดี๋ยวเราไปพบกับเขากันค่ะ เอาละค่ะคุณผู้ชมตอนนี้นุกอยู่กับน้องบุ๊กนะคะ เจ้าหน้าที่ฝ่ายขายของร้านธรรมพุทธรักษาค่ะ เดี๋ยวเรามาฟังน้องบุ๊กดีกว่าว่าที่นี่มีบริการอะไรบ้าง สวัสดีค่ะน้องบุ๊ก
ค่ะค่ะของเราก็จะมีบริการนะคะติดฟิล์มกรองแสงรถยนต์บ้านอาคารสำนักงานค่ะแล้วก็กระจกรถยนต์ค่ะเงินสดเคลมประกันชั้นหนึ่งนะคะสามารถเคลมบริการที่ร้านได้เลยค่ะ
ต้องบอกว่าเป็นตัวแทนจำหน่ายร้านใหญ่ในอำเภอจังหวัดชลบุรี
ใช่ค่ะ
กลุ่มลูกค้ามาจากไหนบ้าง
ก็ทางเพจ เฟซบุ๊กแล้วก็ลูกค้าประจำลูกค้าบอกต่อๆกันค่ะของเราจะเน้นเรื่องลูกค้าบอกต่อคุณภาพการบริการแล้วก็การเลือกฟิล์มที่มาใช้ที่ร้านค่ะ
ต้องบอกว่าเป็นตัวแทนจำหน่ายของไฮคูลมาประมาณกี่ปีแล้วคะ
ประมาณยี่สิบปีได้
ยี่สิบ ปีแล้วคุณผู้ชม ต้องบอกว่าที่นี่มีมาตรฐานมาก เมื่อกี้เราเข้าไปดูแล้วนะคะ ทั้งเรื่องติดฟิล์ม รวมไปถึงที่ทราบว่าเป็นตัวแทนจำหน่ายฟิล์มกันรอยเอเวอรี่ซึ่งเป็นของทางไฮคูลด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่ค่ะ
อะอะไรถึงทำให้เรามั่นใจเลือกใช้ไฮคูล
ก็หนึ่งเลยก็คุณภาพก่อนค่ะเนื้อฟิล์มแล้วก็แบรนด์อะไรเงี้ยค่ะเพราะลูกค้าจะค่อนข้างจะฟิกเรื่องของแบรนด์คุณภาพแล้วก็การบริการ
เห็นอยู่มีลูกค้าเนี่ยเยอะมาก การตัดสินใจเลือกเป็นเพราะว่าเรามีห้องติดฟิล์มหรือเปล่า
ก็ก็เพราะติดฟิล์มมาตรฐานด้วยค่ะแล้วก็แบรนด์ลูกค้าก็จะเน้นแบรนด์ด้วยแล้วก็เรื่องคุณภาพตอนเนี้ยแดดมันร้อนค่ะส่วนมากลูกค้าก็จะเลือกเรื่องคุณภาพเป็นหลักประมาณนั้นค่ะเราก็จะมีหลายแบรนด์ให้ลูกค้าเลือก
บอกคุณผู้ชมนะคะว่าคุณไม่ต้องไปหาในออนไลน์ คุณจองผ่าน Hi-Kool Film Thailand เลยค่ะ ติดต่อแอดมิน คุณจะได้ร้านค้าที่มีตัวแทนจำหน่าย แล้วก็มีมาตรฐานในการติดตั้งทั้งหมด รวมไปถึงล่าสุดค่ะ ภายในงานมอเตอร์โชว์มอเตอร์เอ็กซ์โปที่เราได้ลูกค้าที่เป็นรถไฟฟ้า ส่วนใหญ่มาติดที่นี่หมดเลย
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะเพราะว่ารถไฟฟ้าจะเป็นรถที่ค่อนข้างจะต้องใช้ช่างผู้ชำนาญการ โดยเฉพาะอะไรเงี้ยค่ะลูกค้าก็จะเลือกร้านแล้วก็คุณภาพของฟิล์มอะไรเงี้ยด้วยค่ะ
ที่สำคัญนะคะ ต้องถามก่อนว่า เวลาเห็นร้านที่มีห้องแบบนี้ลูกค้าชอบบอกว่าคิวยาวๆจริงหรือเปล่าน้องมุก
อ๋อไม่ไม่ไม่จริงค่ะของเราคิวจะไม่ยาวค่ะก็คือถ้าเข้ามาเนี่ยได้ติดทุกคันแน่นอนไม่มี ไม่มีแน่นอนค่ะไม่ต้องล็อกคิวไม่ต้องจองคิวอะ walk in เข้ามาก็ทำได้เลยของเราจะมีห้องเพียงพอสำหรับลูกค้าไว้อยู่แล้วติดได้อีกวันละห้าคัน ครั้งละห้าคันต่อรอบ
รอบละห้าคัน
ค่ะ
วันหนึ่งประมาณกี่รอบน้องมุกกระซิบได้ไหมคะ
ก็ประมาณสี่ห้ารอบได้เลยค่ะ
คุณผู้ชม สี่ถึงห้ารอบ รอบละห้าคันไม่ธรรมดานะ นอกจากสิ่งที่มีให้กับผู้บริโภคแล้วนะคะ ไม่ว่าคุณจะเป็นแฟนพันธุ์แท้ของไฮคูหรือว่าคุณต้องการเปลี่ยนกระจกรถยนต์ที่น้องมุกบอกเรามีพร้อมเคลมแอบถามค่ะว่าทีมขายไฮคูมาดูแลน้องมุกอย่างไรบ้าง
ก็มีมาบริการทุกเดือนอยู่แล้วค่ะก็มีมาติดตามโปรโมชั่นการตลาดอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็เรื่องฟิล์มมีปัญหาอะไรเงี้ยค่ะ service รวม
ต้องถือว่าเข้าถึงรวดเร็ว
เข้าถึงถูกต้องค่ะ
สู้กับแบรนด์อื่นได้ไหม
ยกให้เป็นอันดับหนึ่งได้เลยค่ะ
ค่ะคุณผู้ชมเรื่องของทีมขายเราก็พร้อม support ดังนั้นไม่ใช่แค่เฉพาะในชลบุรีนะคะ เกิดคุณผู้ชมเป็นลูกค้าจังหวัดไหนๆก็ตาม แต่เกิดปัญหาในจังหวัดพื้นที่ชลบุรีพอดี คุณผู้ชมสามารถเข้ามาติดต่อได้นะคะ เดี๋ยวเราจะมีทีมขายที่เข้ามา support แล้วก็ส่งมาที่ห้องที่เป็นตัวแทนจำหน่ายแบบนี้เลยค่ะ สุดท้ายอยากให้น้องบุ๊กฝากถึงคุณผู้ชมค่ะว่า ถ้าต้องการบริการส่วนไหนแล้วก็จะเข้ามาติดต่อร้านตรงไหนคะ
ค่ะสำหรับลูกค้าที่จะมาใช้บริการทางร้านนะคะร้านของเราจะมีสองสาขาค่ะจะมีสาขาบางแสนแล้วก็บางละมุงนะคะร้านของเราจะมีบริการเปลี่ยนกระจกนมสดเคลมประกันชั้นหนึ่งแล้วก็ติดฟิล์มกรองแสงนะคะบ้านอาคารสำนักงานค่ะ ค่ะแล้วก็ทางร้านเราจะมีเพจนะคะธรรมพุทธรักษาค่ะสาขาบางแสนแล้วก็จะมีธรรมพุทธรักษาสาขาพัทยาค่ะแล้วก็ ไลน์ แอดค่ะ S I T P R X ค่ะจะเป็น ไลน์ Official ของทางร้านค่ะ
เอาละค่ะเห็นไหมคะวันนี้ก็ต้องบอกคุณผู้ชมว่าใครที่กำลังตัดสินใจอยู่เอ๊ะจะจองผ่านไหนไปหาออนไลน์ ราคาถูกกว่าดีไหมคุณผู้ชมจองผ่าน Hi-Kool Film Thailand ค่ะ หรือถ้าคุณอยู่ใกล้ๆแถวนี้สามารถเข้ามาที่ร้านธรรมพุทธรักษาได้ที่น้องมุกบอกเลยนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณน้องมุกมากๆเลยค่ะ สำหรับร้านตัวแทนจำหน่ายดีๆที่เรามาฝากกัน อย่าลืมนะคะ ถ้าคุณสนใจจองโปรโมชั่นหรือสนใจติดตั้งฟิล์มกรองแสงไฮคูลและซูเปอร์ไฮคูลถามมาที่แอดมินเพจเลยค่ะ Hi-Kool Film Thailand เดี๋ยวเราจะแนะนำให้คุณเองว่าร้านไหนมีมาตรฐานและเหมาะกับการติดตั้งที่มีช่างมืออาชีพฝีมือยอดเยี่ยมค่ะสำหรับคลิปหน้าจะไปที่ไหน อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันไว้นะคะ แล้วเราจะพาไปแนะนำร้านตัวแทนดีๆกันอีกค่ะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ